สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเด้อครับผม ที่เข้ามารับชมคลื่นพาหนุ่มน้อยเนาะครับผม เมื่อนี้ คลื่นพาหนุ่มน้อยก็มี คลื่นมารีวิวให้เบิ่งให้ชมก่อนส่งเนาะครับผม สิมาอธิบายว่าในนี้มีตัวท็อปอยู่ตัวหนึ่งเลยครับผม คลื่นตีตัวท็อปนะครับผม ก่อนอื่นจะมาเบิ่งรายละเอียดก่อนครับผมยังคลื่นเล็กเนาะครับผม ขนาดบ่วง5นิ้ว นะครับผมส่วนขอบรังเก็บผมบ่ได้ย้อมสีนะครับผม ก็เป็นสีขาวสีนะครับก็เบิ่งไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมรังเก็บบ่ได้มีผลต่อการใช้งานเท่าใดนะครับผมเพราะว่าใส่เก็บแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงสีหยังสิมีผลต่อการใช้งานคือว่าเวลาเฮาของคอเฮาไว้ในป่า มันเป็นจุดเด่นของสายตาไก่นะครับสีขาวก็บ่น่ามีปัญหาอย่างไรนะครับผม ใส่ไปพักนึงก็สิคุ้นแล้วครับ นะครับผมจำนวนหลัก31 35หลักนะครับผม นะครับ35หลัก พันหลักไล่เกี่ยวนะครับผมห่วงทองแดงระบบล็อกขาอัตโนมัตินะครับผม นะครับต่อไป PE สีน้ำตาลนะครับผมนี่แหละ PE สีน้ำตาลย่อมเองนะครับ นี่แหละ ความยาวของหลัก จากปลายแหลมมาหาหัวหลักนี่6 นิ้วครึ่ง การพันหลักนะครับผมพันมานี่ผมปล่อยไว้3 นิ้วครึ่งนะครับผม เป็นยังคือปล่อยหลาย ให้ลูกค้านี่เลยปักลงดินหลายนะครับถ้าเกิดว่าพันมาหอดหม่องผมสีอยู่นี่ ว่าเขาจะปักในหน่อยมันตีส้นเสือกก่อนนะครับผมถ้าปักได้ใหม่ๆนี่แห้งลำบากนะครับกดลงนี่ยากในจังหน่อย นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็คำนวณไว้ให้ว่าปักหอดเสือกโยงลักนี่มันสิพอดีเป๊ะเลยนะครับผม ถ้าดินแข็งเขาก็เอียงนะครับผม ถ้าดินพอดีเขาก็ตั้งแนวน้อยนึงเป็นองศาน้อยนึงนะครับผม นะครับผม N 90 ปอนด์ N 90 ปอนด์บ่วง5นิ้ว ประสิทธิภาพในการใช้งานได้อย่างแนววันที่หนึ่งเล่นนกกวักนกอีลุ่มนกกระปูนกกระย่างขาวได้หมดนะครับผมไก่ป่า ไก่ยังเอาง่ายๆว่าไก่ป่าโตตั้งแต่โตซ้ำนกไก่หน้าเข้าขึ้นไปนะครับนกตัวเท่านกกวักเราขึ้นไป ติดหมดนะครับผม สำหรับไก่เล่นได้อย่างไรแนววัติครับล้อมตัวเมียล้อมตัวผู้ได้แต่ว่าล้อมตัวผู้จะมีข้อแม้ที่ว่า เวลาไก่มันติดบ่วงแล้ว มันจะยังไม่ดิ้นเพราะว่ามันยังไม่รู้ตัวนะครับผมมันบอกคือขึ้นตีใหญ่พวกนี้มันจังสิดิ้นนะครับ วันนี้ ล้อมตัวผู้ที่ลดความระแวงของไก่ได้ดีนะครับเพราะว่าบ่วงมันเล็กมันอยู่ต่ำนะครับผม นะครับล้อมตัวเมีย ได้ดีกันครับผมดักทางก็ได้นะครับผม ยกเว้นปักทิ้งนะครับผมไปปักทิ้งบ่แนะนำนะครับเสียดายเงินนะครับผม35 ลักนี่699ด้วยนี่ครับรวมส่งเก็บปลายทางนี่ครับ นี่นะครับ ปักทิ้งก็เสียดายเงินนะครับผม นี่นะ ลักเลดนะครับผมโมเมนลักเล็กนะครับผม ในนี่มีเลดสองแบบนะครับผมสิอธิบายให้ฟัง ตัวนี้ เป็นเลด 308L ขนาด3มิล2บ่เป็นสนิมนะครับผมเลือกเป็น3มิล2เพราะว่าจะใหญ่กว่าตัวนี้ ตัวนี้3มิลเป๊ะๆเลย 3.0 แต่ว่าผสมเหล็กมันก็มีความแข็งแรงนะครับผม มันก็สิเบิ่งบ่ใหญ่บ่น้อยแต่ตัวนี้สิใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยลักสิใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย ที่สำคัญนะครับ ตอกเบอร์นะครับผม15หลัก30บ่วงตอกเบอร์ทุกหลักนะครับผมขึ้นตี ตัวได้เป็นลักตอกเบอร์เป็นตัวท็อปของผมนะครับผม ตอกเบอร์ดียังไงครับผมก็ คือผมอธิบายมาหลายๆคลิปว่าตอกเบอร์นี่สิมีข้อดีที่ว่าลายแบนของเบอร์นี่ จะไปขวางดิน ช่วยคืนเราไม่ให้มันหมุนง่ายเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ได้ความสวยงามเอาง่ายๆซะเพิ่มประสิทธิภาพไปขึ้นมาแค่ 5% นะครับผม นี่นะครับเพิ่มประสิทธิภาพมาแค่ 5% ส่วน N เป็น N 150 ปอนด์นะครับผมสาย N 150 ปอนด์ ต่อไป PE นะครับผม PE สีน้ำตาลย้อมเองนะครับผม ระบบห่วงล็อกคาอัตโนมัตินะครับผม ห่วงตัวนี้สำหรับเป็น ของขึ้นตีนี่ มันยังเอานกอีหลุ่มอยู่นะครับผมก็แปลกใจกันผมออกแบบมาเพิ่มไปต่อนกอีหลุ่มบนรุดบนหยังเนี่ย ผมก็แปลกใจกันครับผมทั้งที่ห่วงแดงมันใหญ่กว่าห่วงขึ้นหน่อยตัวนี้นะครับผม นะครับลังเก็บออกแบบมาสำหรับคืนตีโดยตรงนะครับไม่มีขายทั่วไปนะครับผม ลังเก็บนี่ครับผมขอบเบอร์400ถักด้วย150 ปอนด์เย็บขอบด้วยสาย PE นะครับผม สั่งคืนตีมาถึงจะได้ลังเก็บตัวนี้นะครับผม นี่นะ ลังเก็บที่ออกแบบมาสำหรับคืนตีสามารถเก็บบ่วงได้ถึง9นิ้วถ้า9นิ้วเบื้องปลายนี่ครับ ปลายตัวคัดไว้นี่มันจะมาหอดประมาณนี้นะครับมันอยู่ประมาณนี้ เก็บบ่วงได้ถึง9นิ้วมีความแข็งแรงนะครับผมอันนี้ ใช้ปะทะตีเข้าขาคอปีกนะครับผมอันนี้ลักเลดยาว11นิ้วนะครับผม ยาว11นิ้ว จำนวน15หลักนะครับผม ราคา899รวมส่งเก็บปลายทางนะครับที่ได้ผมถือนี่ นะครับผม อันนี้ตัวท็อปนะครับอันนี้ตัวท็อปของผมเลย ตัวนี้ไม่เต็ดเรียกว่าตัวท็อปเป็นลักตอกเบอร์นะครับผม มีไม่มากนะครับผมสำหรับสั่งเขามา มีให้ว่าหลายสะสมเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เป็นชุดแรกที่ผมได้เฮ็ดขึ้นมาเป็นลักตอกเบอร์นะครับสำหรับคลื่นตีนะครับผมเพราะว่าเพิ่งหาวัสดุได้นะครับผมสั่งทางโรงงานมาโดยตรงนะครับผมอันนี้ ก็เพิ่งหาได้ ส่วนนี้ เป็นครืนตีคือกันครับผม step เดียวกันครับตัวที่รีวิวไปเมื่อกี้อธิบายไปเมื่อกี้เพียงแต่ลักเป็นลักผิวเรียบนะครับผมผิวเรียบ นะครับ ผิวสีเรียบจังซี่นะครับ เอาง่ายๆว่าสองชุดนี้ประสิทธิภาพสองชุดนี้ ประสิทธิภาพห่างกันแค่5%เพราะว่าตัวนี้มีลักตอกเบอร์ควงดินซอยตัวนี้บ่ได้มีตอกเบอร์นะครับผม นะครับผม step คือกันครับผมหลังยาว11นิ้วสแตนเลส 3.0 เกรด201นะครับเหล็กผสมเลส เป็นสนิมบ่เป็นครับแต่แทบจะบ่เป็น เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปแช่น้ำไว้อย่างนี้นะครับผมหรือว่าถิ่มไว้ยังจะเป็นนะครับผมใส่งานอยู่ตลอดบ่เป็นครับเป็นเบอร์150ปอนด์เหมือนเดิมนะครับผม ต่อไป PE สีน้ำตาลนะครับ ห่วงทองแดงล็อกคาอัตโนมัติที่เก่าครับผม15หลัก30บ่วงนะครับผม ราคา899รวมส่งเก็บปลายทางนะครับผมรอจ่ายหน้าบ้านเลยครับ ลังเก็บออกแบบมาสำหรับคืนตีโดยตรงนะครับผมการใช้งานไม่ได้ยุ่งยากเลยครับผม บอกเลยคืนตีผมออกแบบมา โดยที่ไม่มีข้อแม้อย่างทั้งสิ้นในการใช้งาน ว่าจะเป็นต้องว่าป้องปักเอาระยะหรือว่าเอียงหน้าเอียงหลังนะครับผมสำหรับคืนตีผมออกแบบมาให้ใช้งานยังไงตั้งตรงๆเลยครับ ตั้งตรงๆอย่างเดียวได้ปักในสแววสมันครับผมไม่มีข้อแม้ครับผมเป็นคืนที่ใช้ง่ายนะครับออกแบบมาง่ายๆ บ่ได้จุกจิกนะครับผมบ่ต้องมาเอียงหาระยะบ่ต้องมาเอียงหน้าเอียงหลังเอาระยะเอียงทั้งสิ้นตั้งตรงๆใส่มันโหลดครับ ใส่งานง่ายๆครับผมปักได้ซ้ำแล้วซ้ำมัน นี่ลักนี่ปักได้ซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่ขอแค่มันแม่นพอครับผมตั้งตรงๆปักข้อเสือกเนี่ยที่วัดแน่นคักนะครับผม เท่าที่ผมใส่งานมาแล้วครับผู้ใช้งานจริงนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ลางคนเพิ่นเล่นบ่คือกันนะครับผมเล่นแบบใดบ้างแบบใดโทรเข้ามาเบอร์โทรขึ้นไว้หน้าจอครับผมทักหรือว่าโทรมาสอบถามได้ ว่ามักแบบใดเล่นแบบใดมือใหม่หรือว่ามือเก่าหรือว่าการใช้งานของคุณประสิทธิภาพขึ้นคุณหน่อยโทรมาปรึกษากันครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องครืนเรื่องหยังหรือว่ามือใหม่ในการไปต่อไก่ก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับผมโทรมาเล่นมาคุยกัน ผมก็ต่อคือกันเล่นด้วยกันแต่ผมก็บ่ได้มีเวลาไปต่อหลายคือ ลูกค้านะครับผม ประสบการณ์ก็พอมีนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับมื้อนี้ส่งมื้อนี้ก็มารีวิวให้เบิ่งนะครับผม3ชุดนี้นะครับผม3ชุดนี้ อันนี้ไปหนองบัวลำพูนะครับแต่ผมจำบ่ผิดนะรักตอกเบอร์เพิ่นสั่งไว้หนองบัวลำพูนะครับ อันนี้เพิ่นสั่งไว้เป็นเดือนแล้วเด้อครับ เป็นเดือนแล้วเนี่ย เพราะว่าเพิ่งหาวัสดุให้เพิ่นได้ ส่วนนี้ ไประยองมั้งครับแต่ผมจำบ่ผิดไประยองผมต้องเบิ่งในบันทึกอีกเพราะว่าผมก็เบิ่งไว้คร่าวๆเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนนี้ไปบุรีรัมย์นะครับผม นี่ไปบุรีรัมย์ นะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับผมมื้อหน้าถ้าได้ส่งอีกก็สิมาเฮ็ดวิดีโอมารีวิวมาอธิบายให้ฟังคือเก่าครับผม ว่าแต่ละชุดเล่นจังใดใช้งานจังใดเพื่อเป็นการรับชมได้ข้อคิดดีๆแล้วก็ ในการตัดสินใจในการที่เลือกซื้อครืนเนาะครับผม เพราะว่าการเลือกซื้อครืนนี่ผมแนะนำให้ปรึกษากับช่างผู้เฮ็ดนะครับบ่จำเป็นต้องซื้อกับผมก็ได้ครับผมว่าครืนของท่านมันเล่นหยังไดแหน่มันใช้งานจังใดให้เอาอย่างละเอียดนะครับเพื่อการซื้อขายของท่านจะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในการใช้งานนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับผมที่เข้ามารับชมจนจบนะครับผมสวัสดีครับผม